ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน
ฉันก็กลัวแบนนะ
ซุปมาช่วยคนฟาร์มโลกหนึ่งละ
มาจัดการพวกวายร้าย
แล้วขังทำไมเนี่ย แล้วอยู่ทีมเดียวกันอ่ะพังไม่ได้อ่ะ เขาซื้อผลกันตรงไหนครับผมเพิ่งเล่นวันแรกงงมาก ยังไงผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวสุ่มให้อ้าวคนนี้ก็จะสุ่มเหรอ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ย ผมอยู่เกาะโจรสลัดครับตอนนี้ไปไหนไม่ถูก อ๋ออยู่นู่น
ฉันมาหานายแล้ว
โอ้คนใจดีฝน ใจดีตืดๆคนนี้ให้ช็อป อ้าวเดี๋ยว ก็มีแมกมาแล้วนี่ กดกินเหรอครับ
แต่นายก็ใช้แมกมาดิ
อย่า
โชคดีละกัน
แสกว่าคืออะไรครับ <laughs> ฮ่า แมกมัน
ผลของนายอะ
ผมเจอเปาลาวาไข่เค็ม ที่เกาะลิงอะครับ ตอนวิ่งทำ quest ขอบคุณนะครับท่าน
ขอบคุณทำไมฉันยังไม่ทำอะไรเลย
ขอให้พวกท่านโชคดี
แน่นอน
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ พวกท่านจะไปไหนต่อ
ไว้จัดการพวกวายร้าย
โชคดีครับท่าน
ไว้เจอกันละกัน